เพราะงั้นเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำหรือนั่งสมาธิหามรุ่งหามค่ำก็ยังไม่เรียกว่าการปฏิบัติที่แท้จริง ถ้าเมื่อไหร่ลืมกายเมื่อไหร่ลืมใจเมื่อนั้นไม่ใช่การปฏิบัติ ให้นั่งสมาธิโต้รุ่งนะ แล้วก็เงียบๆเฉยๆอยู่อันนั้นก็ยังไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนา ได้สงบเฉยๆไม่เกิดปัญญาอะไร เพราะงั้นเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำหรือนั่งสมาธิหามรุ่งหามค่ำก็ยังไม่เรียกว่าการปฏิบัติที่แท้จริง เราต้องมีสติรู้สึกกายมีสติรู้สึกจิตใจถึงจะเรียกว่ามีการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาที่แท้จริง งั้นขาดสติก็คือขาดการปฏิบัติมีสติก็คือมีการปฏิบัตินะจับหลักตัวนี้ไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากปฏิบัตินะให้เรามีสติ รู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายรู้ถึงความมีอยู่ของจิตใจ สูงกว่านั้น รู้ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของร่างกาย รู้ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตใจ ตรงที่เรามีสติ รู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายของจิตใจ จิตจะได้สมาธิ และจิตไม่หลงลืมตัวเองไปเที่ยวไปที่อื่น ตรงที่เรามีสติแล้วก็มีปัญญา เห็นความเป็นจริงของร่างกายของจิตใจ อันนั้นคือการทำวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นวิปัสสนาไม่ใช่รู้ร่างกายเฉยๆแต่เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ทำวิปัสสนาไม่ใช่ไปจ้องจิตไว้นิ่งๆเฉยๆแต่เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตใจ งั้นเวลาที่เราจะปฏิบัตินะ มีสติคือมีการปฏิบัติ ขาดสติคือขาดการปฏิบัตินี่เป็นหลัก ที่สำคัญมาก